จริงๆ มีวิธีการแก้ 2 แบบด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือการใช้ corrector หรือว่า concealer เนี่ยลงทับสีปากเดิมก่อน อันนี้สำหรับคนที่ขอบปากไม่ได้คล้ำมาก แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ขอบปากคล้ำมากเราอาจจะต้องใช้ lip liner ที่มีสีใกล้เคียงกับสีปากด้านในมากลบด้านนอกก่อน หลังจากนั้นค่อยเลือกสีลิปสติกที่เราชอบทาทับลงไป ถึงจะช่วยสามารถกลบสีปากได้ครับ โอเคครับสำหรับน้องนางแบบวันนี้สีขอบปากค่อนข้างที่จะเข้ม เบเลยเลือกใช้เป็นเทคนิคที่2นะครับคือการใช้ lip liner มาลงที่บริเวณขอบปากก่อน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตอนนี้คือสีปากที่ค่อนข้างคล้ำมันจะเริ่มหายไปแล้ว หลังจากนั้นเราจะใช้สีโทนพีชเข้มๆนะครับมาลงทับลงไปดินสอเขียนขอบปากแล้วแต่เฉดลิปสติกที่เราต้องการจะทาในแต่ละวันนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการสีที่เป็นสีชมพู เราก็อาจจะใช้สีชมพูที่เป็นชมพูตุ่นๆน้ำตาลในการมาลงขอบปากก่อนครับ